ธรรมบทที่หนึ่งเรื่องพิจารณาร่างกายให้เป็นสิ่งปฏิกูลไม่สวยไม่งาม
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ร่างกายที่เรานั่งพากันหวงแหนอยู่นี้ หากพิจารณาให้ลึกลงไปแล้ว ก็จะพบว่า แท้จริงมันไม่ใช่ของใครเลย เป็นเพียงธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม มาประชุมชั่วคราวแล้วก็แตกสลายไป ดินก็คือส่วนที่แข็งกระด้าง ผม ขน เล็บ ฟัน กระดูก น้ำก็คือของเหลวในร่างกาย เลือด น้ำเหลือง น้ำลาย ไฟคือความอุ่นที่คอยทำให้กายนี้มีชีวิต ลมคือการหายใจเข้าออกที่คอยพยุงให้ยังยืนอยู่ ทั้งหมดนี้เมื่อรวมกันจึงเรียกว่าคน แต่เมื่อมันแยกออกไปทีละส่วน ก็หาตัวตนถาวรไม่ได้เลย โยมทั้งหลาย ร่างกายนี้ไม่เคยอยู่ในอำนาจเราเลยสักครั้ง แม้ใจเราจะอยากให้หนุ่มสาวตลอดไป แต่ความแก่ก็ไม่ยอมฟัง แม้เราจะภาวนาขออย่าเจ็บ แต่โรคภัยก็ยังมา แม้เราจะอธิษฐานไม่ให้ตาย แต่ความตายก็ไม่เคยเว้นใคร เพราะธรรมชาติของสังขารคือความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และเป็นทุกข์อยู่ในตัวมันเอง ถ้าเราหลงยึดถือว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา ก็จะประสบแต่ความเศร้าโศก เมื่อมันเปลี่ยนไป ใจก็พลอยทุกข์ไปด้วย แต่ถ้าเรามีปัญญาเห็นตามจริงว่ามันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ใจเราก็จะค่อยๆวางลงได้ การเจริญปัญญาในทางพระพุทธศาสนา จึงมิใช่เพื่อตรึงกายนี้ให้อยู่ยงคงกระพัน แต่เพื่อให้ใจของเรามีความรู้เท่าทันความจริง แล้วคลายการยึดมั่นถือมั่นลง กายนี้เปรียบเหมือนเรือนพักที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาชั่วคราว วันหนึ่งเมื่อถึงกาลก็ต้องคืนกลับไปสู่ธรรมชาติ ไม่มีผู้ใดสามารถครอบครองได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น โยมทั้งหลาย ในระหว่างที่ยังมีร่างกายนี้อยู่ จงใช้มันทำความดี สั่งสมบุญกุศล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจยามร่างกายแตกดับไปแล้ว เพราะสิ่งที่จะติดตามเราไปได้มิใช่รูปกาย แต่เป็นกรรมดีกรรมชั่วที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นเอง เมื่อใจเห็นความจริงเช่นนี้ ย่อมเบาสบาย ย่อมไม่หวั่นไหวในความแก่ ความเจ็บ ความตาย และย่อมเข้าถึงความสงบได้ตามลำดับ
เราหลงรัก หลงห่วง หลงแต่ง หลงบำรุงบำเรอให้มันดูดี ให้มันสะอาด ให้มันสวยงาม นั้นแท้จริงแล้วก็เป็นเพียงก้อนธาตุประชุมกันชั่วคราวเท่านั้นเอง มันมีอะไรบ้างเล่า มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เลือด น้ำหนอง น้ำลาย น้ำมูก น้ำดี น้ำเสลด ทั้งหมดนี้หากเอามากองไว้ข้างนอก ไม่มีใครอยากจะเหลียวแล ไม่มีใครอยากจะจับต้อง แต่พออยู่รวมกันในร่างกาย เรากลับเรียกมันว่าของเรา เรียกมันว่าตัวเรา แล้วก็หลงรักเสียเหลือเกิน โยมทั้งหลาย ร่างกายนี้ไม่เคยเป็นของเราเลย ตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดมา มันก็ต้องพึ่งพาอาหาร ต้องพึ่งพาคนดูแล ต้องกิน ต้องดื่ม ต้องล้าง ต้องรักษา หากละเลยเพียงวันเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้ว เห็นหรือไม่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง และเมื่อถึงเวลาที่ความแก่ ความเจ็บ ความตายมาเยือน ร่างนี้ก็แตกดับ สลาย คืนสู่ดิน น้ำ ลมไฟ ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครรั้งไว้ได้ วันนั้นแหละ สิ่งที่เราเคยหวงแหนนักหนา จะกลายเป็นสิ่งที่คนทั้งหลายพากันรังเกียจ แม้ลูก แม้เมีย แม้ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ต้องรีบหามไปเผาไปฝัง นี่แหละโยม จึงว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่งาม เป็นของปฏิกูล เต็มไปด้วยของสกปรกโสโครก หากเราพิจารณาให้เห็นตามจริง ก็จะเกิดปัญญา คลายความยึดมั่นในกายนี้ ว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา แต่ขอย้ำว่าการพิจารณากายว่าเป็นปฏิกูลนั้น มิใช่เพื่อให้เกิดความรังเกียจ มิใช่เพื่อให้เกลียดชีวิต แต่เพื่อให้เข้าใจตามความเป็นจริง แล้วจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท จะรู้จักบำเพ็ญบุญกุศล จะไม่มัวเมาในความงาม ความหนุ่มสาว หรือความแข็งแรงของกาย เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง สิ่งที่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง คือจิตที่เห็นธรรม เมื่อใจรู้จักปล่อยวางความยึดถือในกายได้ ใจก็เบาสบาย ปลอดโปร่ง พ้นจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง